สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกคน มื้อนี้ก็ถึงขวบเก้าแล้วเนาะ แต่ว่ามื้อคืนนี้ไฟมันดับพี่น้อง แต่มื้อนี้นะไฟมันบ่ได้ดับ สิมาเบิ่งแสงมื้อคืนนี้พี่น้อง อ้าว มื้อนี้คือบ่เห็น คันว่าแสงวาวคือมื้อคืนนี้ มันคือบ่เห็นมื้อนี้ แม่ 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 ยายเงิง นอนละบ่ มื้อนี้บ่เห็นพี่น้อง บ่เห็นอีหลีเด้พี่น้อง เมื่อคืนนี้ก็เข้าใจว่าแสงวาว แสงสโนว์เด้พี่น้อง ก็ว่าธนูอยู่เซิงนี้ ก็เห็นพี่น้องธนูน่ะ นั่นนี่เสียงธนูน่ะ วูวีวูวีก็อยู่เซิงเก่า แต่แสงมันไปไส เมื่อคืนนี้ไฟมันดับเนาะพี่น้อง หรือว่าเป็นแสงมนุษย์ต่างดาวบ่พี่น้อง หึ หนาวมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขณะเสียงธนูก็ได้ยินอยู่ แม่ แสงอันโตเฮาเห็นเมื่อคืนน่ะ มื้อนี้คือบ่เห็น จัก คือบ่มีซะมื้อนี้ อีแม่เฮาย้านเด้ มื้อนี้มันคือบ่มีซะนะ หั่นน่ะ บ่ได้มีได้แม่ เสียงว่าวก็ยังดีโดดีโดอยู่ มันแสงหยังแม่ บ่นะน่ะ ว่าวก็ยังอยู่นี่ ก็บ่ได้เห็นน่ะนะนี่ ได้ยินบ่พี่น้อง มนุษย์ต่างดาวบ่จักแม่ คันว่าเสียงว่าวก็เห็นน่ะนี่ ว่าวดีโดดีโดอยู่พี่น้อง มื้อคืนนี่นะบ่มีเสียงว่าวนะ แท้มื้อคืนนี่บ่ได้ลมเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ลมแฮง เสียงว่าวก็ดังพี่น้อง ดีโดดีโด แต่ว่าแสงบ่มี มื้อคืนนะคิดว่าแสงธนู แต่ว่ามัน มันเป็นแสงสีแดงแล้วก็แตกเป็นสีเขียวนะแม่ แล้วก็มันสิยิบๆๆๆมาบคือไฟช็อตนี่ แต่ว่าเบิ่งในคลิปนะพี่น้องอาจสิบ่เห็นเมื่อคืนเนี่ย คันเป็นกะสะดวงก็ประมาณส่ำกำปั้นนี่ล่ะพี่น้อง แต่มื้อนี้บ่เห็นแล้วนะ เสียงว่าวเสียงธนูก็ดังติโตติโตอยู่ หรือว่าจานมนุษย์ต่างดาวบ่แม่ อ้าว เป็นแสงปริศนาอีหลีเด้อพี่น้องบาดนี้ ของแท้เลยได้นี่พี่น้อง บ่ได้ตัดต่อได้ นี่นะเสียงธนูพี่น้องได้ยินบ่ พี่น้องฟังดู กลางเว็นนะเฮาก็เห็นธนูนะมันอยู่เซิงนี้ ว่าวนั่นอยู่เซิงนี้ เว้ากับแม่ใหญ่เขียวอยู่ แม่ใหญ่เขียวมาเว็น เฮาก็เว้ากับแม่ใหญ่เขียวอยู่ว่า อีแม่สิแล่นไปบอกเจ้าเมื่อคืนนี้เห็นแสงวาวว่ะ แม่เขียวก็ ห้วย อีนางวาวยังเพิ่นจะมีแสงเพราะว่า คือมื้อนี้เฮาได้มาถ่ายเพื่อความแน่ใจพี่น้อง บ่มีแสงหยังเลยนี่ หากเสียงว่าวน่ะดังอยู่ แต่เมื่อคืนน่ะบ่มีเสียงว่าวเมื่อคืนน่ะ แถมไฟก็ดับ เฮาสิไปอาบน้ำก่อน เฮาย้านเด้บัดนี้ <laughs> โอ้ย เฮาย้านเด้พี่น้อง <laughs> ยังก็ย้านอยู่ ขี้ขลาดตาขาวอยู่ เฮือนตัวเองก็ย้านได้ คันแสงดาวเฮาก็ฮู้จักแหละแสงดาว แสงดาวมันก็อยู่บ่อนเก่าน่ะ เสียงธนูก็ดังติโตติโตอยู่ เจ้าว่าแม่นแสงวาวอยู่ซะเมื่อคืนนี่ หรือว่าเจ้าคิดว่าบ่แม่น
บ่ได้ว่า วาว ก็คือว่าแสงมันแบบว่า
เจ้าว่าแสงอีหยัง
บ่จัก
เจ้าคิดย้านอยู่ซั่นน่ะ
สิย้านหยัง
เอ้า เฮาคือย้านซั่นน่ะ
โอ้ย มึนตีนน่ะ มันสิย่างได้บ่บาด
ไปส่องแม่นบ่ได้มีเลยแม่
บ่มีแล้ว ว่าสิไปเบิ่งแต่คืนนี่มันบ่แม่น จักแม่นหยังเลย นี่แหละ นี่แหละ แสงสีเขียว
บางเทื่อมันสิแตกเป็นสีแดงเนาะ
บางเทื่อมันก็แล่นโลดแหละ โลดแหละ โก๊ะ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  คัดหัวเข่า
แสงหยังเด้พี่น้องเอ้ย บาดนี่ เห็นคืนเดียว สิไปหาย้อนเบิ่งคลิปก่อน
อืม
หรือว่าแสงมนุษย์ต่างดาวบ่จักอีแม่
อืม
แสงยานแสงหยังบ่จัก มัน
จักแสงหยังแหละคืน ก็แปลกอยู่
เจ้าบ่ได้คิดว่าแสงวาวจักดีติ
อืม
เจ้าเว้าไปนำซุมเราซื่อๆ
อืม มึงหาบ่าวว่าวเขาเฮ็ดมาใหม่มีแสง ตายไปสิจักกูบ่เคยเห็นบ่าวมีแสง
<laughs> อ้าวก็เว้าเพิ่นบ่อยากให้เจ้าไปอะเนาะเว้าให้เจ้าตายใจโลดสิไปอย่างเดียว
อืมว่าสิไปเบิ่งพู้นแหล้วว่าสิไปคุ้มพู้นแหล้วว่า มันเพียงใด มันอยู่ไส เพราะว่าว่าวมันออกใหม่
<laughs> เฮาขี้ตั๋วเจ้าเว้ย
ก็ย่าแหล้ว หากว่าว่าวออกใหม่มีแสง
อ้าวขี้ตั๋วเจ้าเรามีแต่อยากไปกับอยากไป
ว่าสิไปเบิ่งแหล้วมันรู้จัก
นั่นน่ะเสียงว่าวดีโด่งดีโด่งอยู่บ่ได้มีแสงในมื้อนี้บัดมื้อคืนนี้เสียงว่าวบ่มี
มันหั้งมีแสงสีสีเนาะ
เออมันหั้กมีแสงสีสิว
กับ
คันว่าเสียงธนูมันก็ต้องมีเสียงคือแนวนี้นี่ก็สิว่าเสียงว่าวอยู่เนาะ อันมื้อคืนที่ลอยไปลอยมาน่ะ ลอยไปลอยมาบางเทื่อก็แตกเป็นสีแดงบางเทื่อก็แตกเป็นสีสิวบางเทื่อก็คือไฟสอดเหลือมมาๆเนาะแม่
อืมเหมือนเป็นมาม่า
มีสามแสงพุ่นน่ะพี่น้อง
จัก จักแม่นหยังแหล้วซึ่งอยู่ จักว่า แสงกระสือบ่
ฮ้วย <laughs> กระสือก็สิขึ้นสูงแท้
ฮ้วยมัน เพิ่นกินน้ำหมอก
มาสร้างว่าแต่กระสือกินน้ำหมอกบ่พี่น้อง
เออ
เจ้าก็บ่เว้าไปเรื่อยเรายังบ่ทันอาบน้ำ
ไปอาบเลยนะ
เพราะว่ากระสือกินน้ำหมอกเว้าไปแหละ
มันนี่หล่อนี่หล่อมาม่าอยู่เทิง สีเขียวกับปานสีแดง
ไปหาอาบน้ำดีกว่าเว้าไปทั่วทีปทั่วแดนแหละกระสือกินน้ำหมอกก็มีแหละ อุ้ยหนาวมาอีกแล้ว ลมพัดมาวีวีเลย แต่ว่าเราก็หาก็อาบมาเว้นนี่ได้น้ำก็ดี เราสิอาบอยู่บ่เนาะ สกปรกจักมื้อก็บ่เป็นหยังติ มันข้องใจกับแสงอันนี้ขนาดเลย มื้อคืนเราแนมอยู่นี่เราก็เฮ็ดมื้อคืน พี่น้องได้ยินอยู่บ่เสียงโตเตโตเตน่ะ โอ้ยโคมไผน่ะ โคมไผว่าเขามาให้เดินโรงเรียน เขามาเฮ็ดหยังอะปิดก่อนเด้อพี่น้อง ปิดแฟลชจอบเบิ่งก่อนเขาเฮ็ดหยัง เขามาเฮ็ดหยังในเดินโรงเรียน คือนั่งขึ้นนั่งลงอยู่ จอบนกบ่ เขามาจอบนกติหะ แม่นอีหลีเขาเจ้าเยื้องนก เปิดได้ เปิดแฟลชได้ ย้านเขาเจ้าแนมมาเห็น เขาเจ้าเฮ็ดหยัง ไฟดอกทางเหนือก็ตายแล้วพี่น้อง อ้าว ทางนี้ก็มีอีก เอาสองคนพู้นนะ สองคนพี่น้อง เยื้องอยู่เดิ่นโรงเรียน ทางนี้ ทางนี้ เยื้องนกกระจิบนกกระจาบเมือปิ้งกินเด้ เอาพี่น้องเอ้ย ลาคลิปก่อน ไปอาบน้ำก่อน แม่เงิงเว้าให้ย้านนะ